จ้าเอขอเพลงมาเหมือนเดิมดิ มาเหมือนเดิมเหรอ ฉันก็พอจะรู้ว่าเธอนั้นอยากจะไปไม่อยากจะอยู่ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเธอถึงอยากไปจากฉัน เป็นเรไรฉันนั้นไม่ดีอะไร หรือว่าฤทธิ์ของเธอที่เธอมาทำกันหรือว่านั้นไม่ดีอย่างโน้นอย่างนั้นทำไมเธอไม่บอกตุกตะตุกตะตุงตะตุงกังตุงตังตุงตุง รอยใช่ไหมที่เธอมาทำให้ฉันเสียใจ เพื่อให้มาลงนะพี่ อะไรที่มันไม่ได้ดังใจนั่นก็มาลงที่ฉัน อย่างนี้มันไม่เอาคนละเพลงอ่ะนี่เพลงไหนเนี่ย เอ็งไม่บอกกูมาเลยสักที่คนไหนเอิ้งมันนั่น อะไรมันลงปืนเดียวบอลมาเหมือนเดิมเอ็นมาแล้วมาเหมือนเดิมอะไรมา ลงปืนเดียวมาเหมือนเดิม ก็ว่าเราอะไรไม่รู้เลยช่วยเลย เดี๋ยวมาก่อนเปิดเลยแต่ว่าถ้าใครขึ้นเริ่มต้นไม้ก็คือลองทุกไหมอ้าวจริงอย่ามาบอก ว่าเธออรอได้ถ้วยถ้วยเธอนั้นสวยมาใจผู้ชายก็คนเขาเลยว่าเธอใจง่ายชอบปล่อยกาย วันทูที่ก็ว่าห่วงผู้ชายไม่ซ้ำหน้าไอ้บางเวลาไอ้แนมก็เอามันคิดไม่ออกกว่าเรื่องจังหูสักทีเอาไปด่าตัวเอง ไปด่าตัวเองเอาคนเรื่องไอ้เปลี่ยนหัวเรียกกูอีกเดียว มันดาวกว่าเรื่องไอ้วันนู้น ไปกอกสิควันแต่ไรเปลี่ยนไปได้กว่าสักคน ลอยกาแฟหรอกกินกาแฟมาอีกเดียวตึงกับควันไอ้เรื่องควันเรื่องเท่านี้นะ มาอีกเนี่ยเดี๋ยวน้ำไว้แล้วเป็นพี่ว่ายน้ำเก่งกัน เอาพี่น้องได้เชื่อพี่ไหมว่าพี่ว่ายน้ำเก่ง วันก่อนพี่ไปแข่งโอลิมปิกกับพี่ว่ายตรงนี้เลย <laughs> อ้าวน้องไม่เชื่อ ไปตั้งกรรมการเล่นอ่ะไม่เชื่อ